ขาเป็นคำ
วันนี้พี่โมมารีวิวอะไรครับ
บีปูมยะ
โอ้ไหน อันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าไหนหยิบให้เพื่อนๆดูซิเป็นอะไรลูก เป็นวิตามินซี
ข้าจ๋าหน่อย
แบบฟองฟู่ เป็นวิตามินรส orange ป๊อกนี่ พี่โมต้องทำยังไงก่อนครับ ใส่น้ำก่อนหรือเปล่าลูก เอาน้ำใส่แก้วก่อนหรือเปล่า ครับ ใส่น้ำ ไม่ต้องเยอะมาก เอาแบบพอดีกินใส่อีกหน่อยก็ได้ลูก ใช่ครับ ใส่น้ำอีกหน่อย กุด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 เดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ นี่ แล้วทำไงต่อครับพี่โม
ข้าวไม่ได้เชียร์
อ๋อ เอาเม็ดวิตามินซีหนึ่งเม็ดใช่ไหมครับ กี่เม็ดไหนโชว์ซิเม็ดเป็นยังไง เม็ดเดียวลูกไหนโชว์เม็ดหน่อย วิตามินซีเม็ดเป็นยังไงลูก นี่ โอ้ ว้าวฟูเลยฟูเลย น่ากินไหมพี่โม
น่ากิน
อร่อยมากไหม รสชาติเป็นยังไงรู้ป่ะ จำได้ไหม
ทุกคนอ่ะ
คนได้ครับ ที่เราคนดูว่าข้างข้างล่างไอ้นี่หรือยังไงลูก ว่าข้างล่างแบบละลายหมดหรือยัง นี่ฟองฟูมากเลย ฟูสุดๆ ใช้ช้อนคนนะลูก โอ้ ยังเลยยังไม่ละลาย ใช่
สีส้ม
กินวิตามินซี
บัดให้หาน้ำมันแข็ง
ชึบ อ๋อไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ลูก กินได้เลย ชึบ เป็นไงรสชาติฮะพี่โม
ตัว
เป็นไงครับ
จะเดินเอาไปเนี่ย
ใช่ orange ไง
ให้อยากกินเอียเยวถึงชั่วโมงมันใหญ่ต้องต้องกินอีกสองครั้ง
โอ้กินอีกแล้วคะใช่ กินให้หมดแก้วเลยใช่ไหม กินแล้วขี้มูกไม่ไหลเหรอ เป็นไงลูกรสชาติ กู๊ดไหม <laughs> อุ้ยกินน้ำวิตามินซีแล้วทำไมอ่ะ มันทำไมมัน มันคึกคักเลยเหรอ กระชุ่มกระชวย
น้องคนเนี่ยนี่ไหนสีส้มไหน อ่ะ
ไหนสีส้มใช่หายหายฟองฟู่แล้วเนาะ no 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 no
เสียเนี่ย
เหรอ
เสีย
นี่กินวิตามินซีแล้วเต้นได้ไหมไหนลองเต้นสิกินแล้วเป็นไง กินวิตามินซีแล้วนี่อือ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 โอเคกินให้หมดเลยร่างกายจะได้แข็งแรง
อร่อยอ่ะ
อร่อยเป็นวิตามินซีแบบนี้นะครับเป็นแบบฟอง
เอาตักซอสได้ไหมอ่ะ
ทำให้เด็กๆตื่นเต้นและอยากกินมากขึ้นใช่เอาช้อนตักกินได้ลูก
บายครับบ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวมาพบกับน้ำโมใหม่นะน้ำโม